ถ้าใครเคยคิดว่าการเรียนรู้วินัย คือเรื่องแห้งแล้ง วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับชายคนหนึ่ง ผู้ที่เปลี่ยนวินัยให้กลายเป็นหนทางสู่การหลุดพ้น เขาไม่เพียงแต่เคร่งครัด แต่ยังลึกซึ้งและเปี่ยมด้วยเมตตา พระอุบาลีเถระไม่ได้เคร่งเพราะอยากเด่น แต่เคร่งเพื่อปกป้องพระธรรมให้บริสุทธิ์อยู่เสมอ สวัสดีครับ ผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการธรรมะในสายลม เติมใจให้สบาย คลิปนี้ยังคงอยู่กับเรื่องราวของพระอุบาลีเถระ และเช่นเคยครับ หากมีข้อคิดเห็นหรือคำถามใดๆ ยินดีรับฟังและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเสมอครับ ผู้ฟังหลายท่านอาจเคยได้ยินคำว่า พระวินัย แต่แท้จริงแล้วมันไม่ได้หมายถึงแค่กฎข้อห้าม วินัยในทางพระพุทธศาสนา คือโครงสร้างที่หล่อเลี้ยงศาสนาให้มั่นคง เป็นเหมือนกระดูกสันหลังของพระธรรมวินัย และผู้ที่แบกรับภาระนี้ไว้ในยุคพุทธกาลก็คือพระอุบาลีเถระ แต่การจะเป็นผู้เชี่ยวชาญวินัยไม่ได้เกิดจากแค่การท่องจำ พระอุบาลีไม่ใช่เพียงคนจำเก่ง แต่เป็นผู้ที่เข้าใจเจตนาเบื้องหลังแต่ละข้อวินัย ท่านเคยกล่าวไว้ว่า ธรรมะมิใช่ไว้ให้ถือแบบแข็งทื่อ แต่เพื่อรักษาใจให้ยืดหยุ่นไม่ผิดทาง ในหมู่สงฆ์นั้น แม้แต่พระอานนท์หรือพระสารีบุตรผู้เลิศด้านปัญญา เมื่อมีข้อสงสัยในพระวินัย ก็ยังต้องมาถามพระอุบาลี มีอยู่ครั้งหนึ่ง พระอานนท์ถามว่า ข้าแต่พระอุบาลี การภิกษุใช้จีวรที่ได้มาจากการทิ้ง ถือว่าผิดวินัยหรือไม่ พระอุบาลีตอบกลับอย่างสุขุม ไม่ผิด หากจีวรนั้นไม่มีเจ้าของเดิม และไม่ได้ลักขโมยมา เพราะเจตนาแห่งวินัยมิใช่การยึดติดกับทรัพย์ แต่เพื่อรักษาความบริสุทธิ์แห่งใจ และไม่เบียดเบียนผู้อื่น ท่านไม่ได้ตอบแค่ตามตัวหนังสือ แต่ใช้ปัญญาพิจารณาเหตุและผล จึงทำให้คำตอบของท่านกลายเป็นแบบแผนที่สืบต่อมาถึงปัจจุบัน ในสมัยนั้น พระเถระผู้มีอาวุโสบางรูป เผลอละเลยวินัยด้วยความไม่ตั้งใจ บางรูปถือวิสาสะว่าตนแก่แล้วไม่ต้องเข้มงวดมากนัก เรื่องนี้ถึงหูพระพุทธเจ้า พระองค์จึงรับสั่งให้เรียกประชุมสงฆ์และให้พระอุบาลีเป็นผู้อ่านข้อกล่าวหา แม้ผู้ที่ถูกร้องเรียนจะเป็นพระเถระอาวุโส แต่พระอุบาลีก็ไม่ลังเล ท่านใช้วาจานุ่มนวลแต่หนักแน่น ไม่มีความโกรธ ไม่มีอคติ เพียงยกพระวินัยขึ้นมาเทียบ แล้วชี้ให้เห็นด้วยเหตุผล พระเถระผู้นั้นแม้จะเคยมีเกียรติสูงส่ง ก็ยังยอมรับผิดและขอปลงอาบัติตามระเบียบ เพราะความสัตย์ตรงและมีเมตตาของพระอุบาลีทำให้แม้แต่ความผิดก็กลายเป็นธรรมะ ผู้ฟังหลายท่านอาจสงสัย แล้ววินัยกับศีลต่างกันอย่างไร ศีลคือข้อปฏิบัติที่บุคคลทั่วไปยึดถือ เช่น ศีลห้า เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสงบและไม่เบียดเบียน แต่วินัยคือระเบียบของพระภิกษุสงฆ์ที่ละเอียดลึกซึ้ง ตั้งแต่การห่มจีวร การออกบิณฑบาต การพูดจา แม้แต่วิธีเดิน นั่ง นอน ก็มีแบบแผน พระอุบาลีคือผู้ที่รักษาวินัยนี้อย่างไม่มีข้อบกพร่อง และไม่ใช่แค่รักษา แต่สามารถอธิบายที่มาของแต่ละข้อวินัย รวมถึงเหตุการณ์ที่พระพุทธเจ้าตรัสบัญญัติขึ้น ด้วยเหตุนี้ พระอุบาลีจึงเปรียบเสมือนคลังวินัยของพระศาสนา หลังปรินิพพานของพระพุทธเจ้า มีความกังวลว่าธรรมะจะเลือนหาย วินัยจะสั่นคลอน พระมหากัสสปะจึงเรียกประชุมสังคายนาครั้งที่หนึ่ง เพื่อรวบรวมคำสอนของพระองค์ไว้เป็นหมวดหมู่ พระอานนท์รับหน้าที่เล่าพระธรรมหรือพระสูตร ส่วนพระอุบาลีได้รับมอบหมายให้กล่าวพระวินัยปิฎกทั้งหมด ทุกถ้อยคำที่ท่านกล่าว คือการถ่ายทอดด้วยใจสงบ ไม่มีเสริม ไม่มีลด ทุกข้อวินัยที่เรามีในพระไตรปิฎกทุกวันนี้ ส่วนหนึ่งก็เพราะการจดจำอย่างแม่นยำของพระอุบาลีนั่นเอง เรื่องราวของพระอุบาลีเถระไม่ได้ยิ่งใหญ่เพราะปาฏิหาริย์หรืออภินิหาร แต่ยิ่งใหญ่เพราะความจริงใจ เสียสละ และความสม่ำเสมอ จากชายธรรมดาที่เคยกวาดลานวัด เขาไม่เคยอวด ไม่เคยกลัวคำดูแคลน แต่กลับตั้งใจเรียนรู้ แม้ไม่มีพื้นฐานทางปราชญ์ แม้ว่าบวชแล้ว ท่านก็ไม่เคยหยุดศึกษา ไม่นิ่งเฉยต่อความผิด แม้ผู้กระทำจะสูงส่งเพียงใด ไม่นำวินัยไปใช้เป็นอาวุธ แต่ใช้เป็นเครื่องส่องใจ ให้กลับมารู้จักตนเอง พระอุบาลีคือหนึ่งในบุคคลต้นแบบที่ทำให้เราเห็นว่า ธรรมะไม่เลือกชนชั้น แค่เลือกคนที่จริงใจ ตอนนี้เราได้รู้จักเบื้องหลังของพระอุบาลีเถระ ในฐานะยอดวินัยธรแล้ว ตอนหน้าเราจะพาไปดูอีกแง่มุมหนึ่งของท่าน ความสัมพันธ์ระหว่างพระอุบาลีกับพระอานนท์และบทบาทในช่วงปัจฉิมวันของพระพุทธเจ้า ที่เต็มไปด้วยความซาบซึ้งครับ อย่าลืมกดติดตาม ธรรมะในสายลม เติมใจให้สบาย เติมใจให้เบาสบายทุกค่ำคืน สวัสดีครับ